ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาเตรียมความพร้อมในการ ร่วมฉลองเมืองมหาสารคามนะคะไปพร้อมๆกัน หนึ่งร้อยหกสิบ ปีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานลอยกระทงนะคะ และท่านที่จะมาพูดคุยสองเรื่องในวันนี้ก็คือท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ท่านชูชาติราชจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เบาเล่ากันเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนมหาสารคาม
ครับ
ค่ะต้องแสดงเอกลักษณ์ <laughs> อัตลักษณ์ของของภาษาของเฮาค่ะ ค่ะ งานร้อยหกสิบปีเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยหลายคนบอกว่าโอ้ยจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเกิดได้ตั้งร้อยหกสิบปีก็ถือว่า
ฮอดปานนั้นแล้วติ
จังหวัดสองช่วงอายุแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยอยากรู้ว่าตั้งแต่ปู่ตะปู่ <laughs> ตะเกาตะกอนน่ะเกิดของเมืองมหาสารคามเนี่ยค่ะเป็นจังใดอยากให้เว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังเนี่ยค่ะท่าน
ครับ ก็หลังจากที่ ผมก็ได้รับมอบเรื่องนี้ก็เลยลองลองเว้าสู่พี่น้องฟังก็เลยเว้าพอดแคสต์ไปเลยอันนี้น้องนุ่งเขาก็เลยแชร์ไปก็มีคนหนึ่งเนี่ยว่า
ค่ะ
ดีใจด้วยนะผมเป็นคนสารคามจะเริ่มฉลองหนึ่งร้อยหกสิบปีทำความดี ร่วมกับทางจังหวัดเออมันมีแบบนี้อยู่เพราะว่าเป็นคนสารคามเป็นว่านะ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับก็ ย้อนไปตั้งแต่ปู่สังกะสีญาสังกะสาปู่สังกะสีนะ
ปู่สังกะสาญาสังกะสี
ย้อนลงไป
<laughs> ค่ะ
กับตัวตัวของ สารคามหนึ่งร้อยหกสิบสี่เนี่ยมันมีคนอยู่มาตั้งแต่ ตั้งเมืองเนาะยี่สิบสองสิงหาสองสี่ศูนย์แปดอันนี้เป็นเป็นเป็นทางการ
ค่ะ
แต่นอกจากเนี่ยนะลึกลงไปมีคนอยู่เด้ ยังมีคนอยู่อยู่
อืมก่อนหน้านั้น
ถ้าย้อนเรื่องของว่ายุคประวัติศาสตร์ เราก็เจอพวกโครงกระดูกเจอของ หินดุที่เป็นอุปกรณ์เฮ็ดหม้อนะครับและมีลวดลายพวกลายเชือกทาบ
อืม
นะครับนี่อยู่
อยู่บ้านหม้อแม่นบ่ค่ะ
แล้วก็ตัวครับ ตัวของบ่แม่นอยู่บ้านหมออยู่ในเวิงที่เป็นเมืองโบราณของเฮาที่ขุดพ้อนะครับ
อืม
อ่ามีตัวหินเล นะครับแถวนาดูนหรือว่าพวกผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเพิ่นสิเจอหินเลในชุมชนอยู่ต่อเนื่องตลอดอันนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งว่าเฮาเฮามีกระบวนการถลุงเหล็กมาก่อนนั่นแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เฮาอีสารคามนี่ตั้งอยู่เวิงแอ่งแอ่งใหญ่ๆในภาคอีสานนี่แอ่งสกลนครอยู่ทางสกลนครเนาะแต่เฮาอยู่แอ่งโคราชในแอ่งโคราชเนี่ยครับเฮามีธงใหญ่ๆคือธงกุลาจริงๆมันมีธงกุลาธงราศีสไลและธงสำริดที่อยู่พิมายนะครับตัวธงกุลาเนี่ยเราเป็นเวิงตั้งตนของมหาสารคามของเฮาที่เป็นอู่เขาอู่น้ำทางวัฒนธรรมมีเรืองเกลือที่แถวบ่อพันขัน
อือฮึ อืม อืม อืม
นะครับ
อืม
บ่อพันขันเนี่ยมีพระธาตุพันขันหมองหันเป็นแหล่งผลิตเกลือเกลือหมองเนี่ยถูกเลือกมาตั้งแต่สมัยชัยวรมันนะครับมาสร้างกูที่เขาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้นะครับมันมีปลาหลายแล้วก็มีเกลือหลายเวิ้งของบ่อพันขันนะครับอ่ามันมีสางแซงที่ขุดน้ำสำหรับน้ำจืดกินเพราะว่าข้างๆกินบ่ได้มันเข้ม
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ย้อนไกลมาอีกถ้าเขาไปทางร้อยเอ็ดเนี่ยจากสารคามไปทางเลยเขาพอเมืองเชียงเหียนเมืองรวมของสาเกตนคร
ค่ะ อืม
นะครับบ้านเชียงเหียนมีเรื่องเล่าเรื่องของอย่างอ่าผาแดงนางไอ
ค่ะ อืม
กระหอกดอนนี่มีกระหอกดอนในบ้านเชียงเหียน
อืม
ถ้าเขาไปทางเชียงยืนผ่านวัดพะยืนการนี้สมัยล้านช้างก่อนล้านช้างมาก็เป็นทวารวดีนะครับถ้าเขาไปทางโกสุมพระตรงไปเลยชนบุงลิงเลยเข้ากับไปเจอเรื่องของพระมิ่งเมืองกับเป็นพระล้านช้าง
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
เลี้ยวซ้ายสิไปขอนแก่นบ้านนู้นเมืองครับเป็นอุ้มเป็นหม่องสร้างเมืองขอนแก่น
อืม
ง่ายจากตรงนี้แหละเขาไปอยู่ขอนแก่นนะครับถ้าไปพยัคฆ์ไปเจอเมืองนาดูนสื่อจำปาสีนะครับพ่อพระบรมธาตุพ่อพระสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นพระธาตุนาดูนปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ
ข้ามไปเฮาสิเวิร์งที่เขาจะไปสตึกเขาจะไปเจอบ้านเมี่ยงเสียเมี่ยงเกีย
อืม
นะครับไปเจอเมืองเตา
อืม
ทางพับผ้าเข้าไปทางร้อยเอ็ดเห็นว่าเวิร์งของเขามีที่ไปที่มาเรื่องของคนอยู่นี้มาโดนแล้ว
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนหลายเนี่ยคนบ่ได้ไปศึกษาบ่ได้ค้นคว้าเฮาก็เลยบ่ได้มีความอย่างตระหนักภาคภูมิใจซึ่งที่เฮามีมื้อนี้หนึ่งร้อยหกสิบปีก็เลยจะมีคณะทำงานขุดค้นเรื่องนี้ล่ะให้พี่น้องให้ลูกให้หลานเขาได้ได้มีโอกาสได้ฟังนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อ่าจังคุณสุจิตอยู่บ้านไหนก่อน
อยู่บ้านค้อค่ะบ้านโนนอุดมค่ะ
บ้านคอบ้านโนนดม
ค่ะ
มันมีบ้านคอนะครับมีหลวงพ่อหลวงปู่หลวงปู่หิน
หลวงปู่หินค่ะ
ครับอยู่วัดบ้านคอ
ค่ะ
เพิ่นหวงได้ไปหานี่บ่ใครได้เบิ่งได้ใครได้ไหว้เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญแต่ลักษณะของหลวงปู่หินก็คือผาลาวลานสร้างนะครับ
อืม อืม
ซื้อบ้านหน้าเมืองมองเนี่ยจะเอาจาก location ภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
จากภูมิประเทศอัตลักษณ์ที่มียกขึ้นมาเป็นชื่อ
อืม
เมืองว่านเมืองกรมีไทยบ้านอยากเปลี่ยนชื่อวัด
โอ้
<laughs> วัดบ้านคอนบ่ดีนะอยากไปซื้อวัดพุทธศิลป์นี่สิ
โอ
ทาง้ มหาเถรสมาคมว่าบ่เอาเพิ่นให้เอาซื้อบ้านซื้อเมืองมายกขึ้นเป็นตรงนี้บ่ให้เปลี่ยนให้อยู่ตรงนี้เป็นขอบเขตหลายคนบ่เข้าใจใส่ถ้าเฮาเอิ้นว่าเป็นอย่างเป็นโลโก้เนาะหรืออาจจะเป็นแบรนด์ขึ้นมา
อืม อืม ค่ะ
ไทยบ้านผู้มีญาณฉลาดมาก่อนแล้วมีต้นคอก็ใส่ชื่อบ้านคอ
อืม
มีเครือสูตรก็ใส่ชื่อบ้านเครือสูตร
อืม
มีหนองทมมีต้นทมก็ใส่หนองทมเอ๊ะเขาเจ้ายกขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราคุยเรื่องอัตลักษณ์ก็นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เข้ามาโบราณว่าไว้ดีแล้วนะครับทีนี้ในหนึ่งร้อยหกสิบปีเฮาเสร็จอย่างแน่
ค่ะ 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 อืม
เนี่ยเป็นส่วนที่มาหนึ่งนะครับกับคุย กันว่าเฮามีโลโก้เด้อมื้อนี้ได้โลโก้มาแล้วนะครับ
ค่ะ อยู่หน้าจอน่ะเนาะผู้ใดเบิ่งทางหน้าจอ
โลโก้อ่านี่หน้าจอนะครับ กาเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์ปีบอกชัดเจนว่าหนึ่งร้อยหกสิบปี
ค่ะ ร้อยหกสิบปี
นะครับมีพระบรมธาตุนาดูนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วมีขอบคันสีมาก็มีอ่าวงรีเป็นตัว ควบคุมขอบมีตราในเรื่องของ ผ้าสร้อยดอกหมากของเขานะครับสีประจำจังหวัดแล้วก็มี
อืมอืม
ผู้บัญญาจักสารคัตตะแล้วอยู่คัตตะแล้วกับไล่สิ่งบดีมันก็เลยครอบคลุมความเป็น สะดืออีสานครอบคลุมเมืองวัฒนธรรมต่อมาในจุดนี้ได้โลโก้แล้วทีนี้ก็เลยมาประชุมปรึกษาหารือกันว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดก็ได้งานอยู่อ่าสิบเรื่องออกมาในสิบเรื่องก็ท่านผู้ว่ามอบท่านรองซึ่งสารคามมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดในสามท่าน
ค่ะ อืม สาม ค่ะ
อ่าสังคมกับท่าน อ่า อหย่างก็ของท่าน อ่าเสนี
ท่านเสนีท่านรองใหม่เรา
เสนีครับท่านรองใหม่เพิ่นก็มาดูแล
ค่ะ
ในกลุ่มของสังคมก็เฮ็ดเรื่องการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสิเฮ็ดได้หยังก็มีฟ้อนมีย้อนเด้อ
ค่ะ อืม
ในงานจังซี่ไลว่าการฟ้อนหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีเฮ็ดมาแล้วก็ต้องเฮ็ดคือเก่า
อือฮึ
นะครับอ่าเรื่องของเศรษฐกิจเฮาสิเฮ็ดนี่หยังนะครับ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจก็ท่านกนกเบิ่งแยงนะครับเรื่องของความมั่นคงเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ท่าน
ท่านรองกนก ค่ะ นพสิทธิ์
นพสิทธิ์ดูแล
ค่ะ
นะครับก็คุยกันในจังจังสิ่งแวดล้อมเฮาก็สิลดโลกร้อนโดยการปลูกป่า
อืม ค่ะ
มันก็เป็นงานที่ลดลงอยู่แล้วแต่ว่าในออกที่ปลูกอีกแต่หมอว่าปีปลูกต้นบักมี่เพื่อจะเอาไปเช็ดกองเหย้า
อืม
ปลูกต้นสัญลักษณ์ของจังหวัดคือไม่เป็นจังหวัดต้นพฤกษ์ต้นพฤกษ์เนี่ยใหญ่เร็วได้มันอยู่ต้นตระกูลต้นสำสาปลูกแป๊บเดียวใหญ่ใส่สอยมันมันตัดไปแป๊บเดียวก็ปลูกขึ้นอีกได้แล้วห่มเงาใหญ่คายออกซิเจนในหลายเออลดโลกลดโลกร้อนในหลายอ่ะก็เฮ็ดเรื่องปลูกป่าไป
ค่ะ อืม อืม
อ่ากลุ่มของ อาหารกับมารณรงค์เรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
โดยการเน้นสมุนไพรเพิ่นว่าปลูกจักร้อยหกสิบชนิดได้บ่ เด็กน้อยอาจสิบ่จักเมนทอนเนี่ย
อืม
สะระแหน่บ่จักต้นอม
โอ้ ค่ะ
นะครับแล้วสิ่งที่มันเคยมีในโบราณเอามาเฮ็ดเป็นพันธุ์ขึ้นตอนนี้ทีมของกลุ่มหักแพง เบิ่งแย่งสารคามกำลังรวบรวมหากำลังปลูกโดยจังการปลูกต้นไม้เพิ่นก็ให้โรงเรียนผู้สูงอายุซอยกันเพาะเด้อเพราะว่ากูท่องอาจจะเฮ็ดบ่ทันนะครับแต่เฮาก็ซอยกันปลูกซอยกันแจกซอยกันจ่าย
อืม อืม ค่ะ
กะเว้ากันไว้เรื่องนี้พฤษภาคมหน้าฝนมาเด้
อืมค่ะ
มันก็ปลูกแล้วมันก็มีโอกาสรอดช่วงนี้เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับปลูกบ่ได้ดอกปลูกได้ก็การดูแลรักษายากอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ประมาณสิบเรื่องนำกัน
มันสิใหญ่ อืม
นะครับที่จะเฮ็ดเพื่อหยังเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้คนได้ภาคภูมิใจส่วนของพี่น้องประชาชนเริ่มตั้งแต่ท่านนายอำเภอสิบสามอำเภอก็เลยท่านผู้ว่าว่าเอ๊ะท่านนายอำเภอลองไปเบิ่งดูว่าอำเภอนาเชือกนาดูนกันทละเพิ่นยก จากกิ่งหรือว่าถูกสถาปนาเป็นอำเภอเป็นกิ่งมื้อใด
อืม
ส่วนพี่น้องมา เฮ็ดบุญอำเภอ
อื ม
ตระหนัก เขาจะได้เว้าถึงได้ว่าอำเภอเกิดเมื่อใดจากนั้นไปหาตำบลตำบล
ค่ะ
<coughs> ตัวเองยกตำบลเกิดเมื่อใด
อืม
หมู่บ้านเขาเกิดเมื่อใดเนาะไปรวบรวมแล้วเพิ่นมีบุญมีหีดมีข้องสิบสองเดือนอยู่แล้วเอาวาระตัวนี้เอาโลโก้หนึ่งร้อยหกสิบปีใส่บัตรพิธีกรโฆษกเว้าเรื่องความสำคัญของบ้านเมืองเจ้าของนั่นล่ะนะครับโดยบ่ต้องเว้าว่ายี่สิบสองสิงหาจังหวัดสร้างตั้งขึ้นมาบ่ต้องเว้าขนาดนั้นเว้าแต่บ้านเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านของตั้งหมู่นี่มันผู้ใดผ้าสร้างผ้าแปลง
อืม อืม
มาเป็นหมู่บ้านบ้านคอได้จังได
อืม
ให้หยังให้ลูกหลานเขาได้หูจักเมื่อเขาหูจักเรื่องไกลตัวเดี๋ยวขยับไปตำบลขยับไปอำเภอขยับไปจังหวัดเข้าไปเมืองไปประเทศเองพอเขาบอกเรื่องนี้ได้มันเป็นให้บุคลิกเขาอะ
ค่ะ ค่ะ
เก่งขึ้น
ค่ะ
ฉันเว้าเรื่องไกลตัวพ่อแม่ซื้อหยังจะของสินำไปสู่การสร้างบุคลิกภาษาไม่เอ็นคอนเทนต์เนาะ
แม่น อืม
เฮ็ด TikTok เฮ็ดหยังกะสิมีผู้บรรยาย Wisdom นำเสนอเรื่องไกลตัวแล้วก็สิเก่งไปหน้าคนได้แล้วเขายังต้องการอีกว่าเด็กน้อยที่มาในเรื่องของผู้ยิ่งฟ้อนจำปาสีให้ได้แน่ผู้ชายต่อยมวยล่ำนาฏยะหรือว่าปกป้องศิลปะมวยไทยเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวหาเงินทีมบ่เก่งกับมาเก่งเดียวๆเลยก็ได้อันนี้คือส่วนที่เฮาต้องการในวาระของหนึ่งร้อยหกสิบปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือสิต้อง อ่า เว้ากันดู๋ดู๋เนาะ ถ้าว่าสิฮอดมื้อนั้นค่ะ
แม่นครับเว้ากันดูๆ
เราสิได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นมหาสารคามของเรา
ครับ
ค่ะ จั่งอำเภอบรบืออยู่บ้านค้อน่ะเป็นต้น เป็นต้นของอำเภอบรบือเดะค่ะ แต่เก่าน่ะอยู่อยู่ชื่อบ้านค้อนั่นล่ะ
ครับ เออลึกลงไปที่บ้าน
ค่ะ
อำเภอบรบือมันตั้งอยู่ท่าขอนยางนี่บัดนี้
ค่ะ อ้าว <laughs> เออ
เออ บ้านท่าขอนยางเป็น
สืบ
มองตั้งบรบือได้บัดนี้
ก็สืบไปเรื่อยเรื่อย
นะครับ
มันก็สิพ้อไปเรื่อยเรื่อยจั่งซั้นล่ะค่ะ
เออแม่นครับเออท่าขอนยางมาแต่ใส่ย่อเขาจะมาแต่ใส่เอาต่อไปอีกเดี๋ยวบัดนี้
อืม อืม
เอาวันหน้าคาเป็นที่ตั้งของเมืองพยัคฆ์ได้นี่
อืม
บ้านอำเภอพยัคฆ์ก็ได้ตั้งอยู่อำเภอพยัคฆ์ปัจจุบันเนี่ยมาตั้งอยู่บ้านนาคาอำเภอว่าปีเนี่ย
ไป อยู่เวลาค่ะ แม่น
แบบนี้นะครับแต่เขาเจ้าโซเลคุยกันกลุ่มของพ่อบ้านพ่อเมืองไปโซเลกันเพื่อยังโซเลกับท้ายทอดไปลูกหลานเขาสิเขาก็จะเอาเขาเรียกว่าทุนทางมาทำไปต่อตามสไตล์เขา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ๊ย ก็ ก็คือสิเป็นเรื่องอีกโดนอีกยาวอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ กว่าสิได้ร้อยหกสิบปี <laughs>
กา แมนก็เริ่มมาเดือนมกราคมนะครับก็เริ่มนะทีนี้เดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนเรื่องที่สอง
ค่ะ ค่ะ เรื่องที่สองเรื่องลอยกระทงแหน่
นะครับ ลอยกระทง
ค่ะ
ครับกฐินเนี่ยมื้อนี้วันมันครึ่งเดือนแล้วนะครับกฐินจะใกล้จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นผู้ใดบ่ทันได้สร้างกฐินนี่ก็ไปโฮมน้ำเพิ่นอ่าเป็นเจ้าภาพในเรื่องผ้ากฐินก็คือนี่แหละเรื่องผ้านี่แหละนะครับเพราะว่าผ้าเพิ่นบ่มีผ้าใส่บ่มีเสื้อผ้าหน้าแพรคือเฮาเพิ่นถือไตรจีวรนะครับเฮาก็ไปถวายเพิ่นนะครับส่วนของบริวารก็เป็นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
กับปัจจัยกับบ่แม่นหลักใหญ่ก็ถือว่าการละท่านปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งที่นี่เมื่อท่านไปครบเดือนหนึ่งเมื่อสุดท้าย
ค่ะ มื้อสุดท้าย
เป็นอีเวนต์เลย <laughs> เป็นอีเวนต์
เป็นงานเฉลิมฉลองเอ้า
ครับเป็นเรื่องของการสนุกสนาน แต่ว่ากะบ่ลืมในเรื่องกตัญญูกตเวทีก็คือเรื่องของ
ค่ะ
รำลึกคุณน้ำน้ำสิหมดแล้วว่าท่าน
คุณน้ำ ค่ะ
น้ำสิหมดแล้วในเพ็ญเดือนสิบสองเป็นมื้อสุดท้ายของบุญกฐิน ฮีตสิบสองของสิบสี่ก็เลยยกเรื่องของสุดท้ายทรงเลยคือบุญบ่แม่นบุญเป็นงาน เทศกาลลอยกระทงนะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมยกขึ้นเป็นมรดกของโลกขึ้นกับสงกรานต์
ลอยกระทง ค่ะ
นะครับทีนี้ครับปีนี้ก็เลยส่งเสริมขึ้นจัดสารคามเกือบทุกแห่งครับแต่ว่าจุดใหญ่ๆกับเทศบาลเพิ่นก็จัดของสำนักงานเนี่ยก็ไปจัดอยู่แก่งเลิงจานกับพี่น้องแก่งเลิงจานนะครับวันที่สิบสี่
อืม
สิบห้า สิบหกที่จะฮอดนี่ปีนี้เฮาจัดตรีมนะครับกรอบงานขอบเขตงานเน้นเด็กและเยาวชน
ค่ะ อืม
นะครับก็มีการประกวดสตริงยี่สิบห้าวงนะครับแต่ละมือก็มีนักร้องที่เป็นวัยรุ่นไปร้องเพลง นะครับ
ค่ะ
เบิงแล้วก็มีสองเวทีเวทีหนึ่งก็เป็นเรื่องของวัยรุ่นเวทีหนึ่งก็เป็นการสืบสานปีนี้ได้ขอมมส
วัฒนธรรม อืม
นะครับมาวันที่สิบห้ามราชภัฏมาวันที่อ่าสิบห้ามราชภัฏสิบสี่มมสสิบหกเป็นการแสดงพวกดนตรีเข้ามาเสริมเติมเพราะนั้นเวิร์งประมาณหนาสันเขื่อนแกงเรื่องการประกอบด้วยการค้าการขายแล้วก็เรื่องของลอยกระทงที่ยังมี
อืม
คนรุ่นใหม่แหละครับไปเฮ็ดกระทงขาย
อืม
นะครับการเน้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเฮา
ค่ะ
no แอลกอฮอล์อยู่แล้ว no foam no เรื่องของโคมลอยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีปีนี้บ่เล่นเรือไฟปีนี้เล่น
อืม
ความงามบนท้องฟ้า
อืม
บั้งไฟพะเนียงจุดพลุนะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่มีมากกะเชื่อว่า
อืม
ในวันที่สิบสี่ สิบห้าโดยเฉพาะสิบห้าคือมื้อลอยกระทงกะเป็นงานที่เฮารำลึกถึงการใส่น้ำเนาะถ้าบ่มีน้ำใส่ตื่นเช้ามาบ่ได้อาบน้ำตื่นเช้าบ่ได้กินน้ำออกไปนี่บ่ได้กินน้ำเฮาสิอยู่จั่งใด
อืม
นะครับอ่าเพราะนั้นตัวน้ำเป็นตัวที่ต้องใส่ใจเกี่ยวพันกับเรื่องสิ่งแวดล้อมกับประเพณีกับตอบแทนบุญคุณของน้ำว่าเฮาได้กินได้ใส่ย้อนเพิ่นก็ต้องดูแลบ่ให้สกปรกนะครับให้สะอาดนี่เป็นงานที่เว้าเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยแล้วก็เว้าเรื่องกตัญญูกตเวทีที่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีของอีสานหรือของคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ อั่น ตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงค่ะ แต่เพื่อว่าสิ
อ่าเริ่มเริ่มยามแลงเนาะประมาณตั้งสิบเจ็ดนาฬิกาฮอดหกทุ่ม
โอ้
ครับเป็นสามมื้อ
เทิงสามมื้อเลย
ครับ
ค่ะ ก็ผู้ใดที่สิไปก็สิได้เตรียมตัวไปถูก บางคนไปยามมื้อวัน เอ้า คือบ่มีหยัง <laughs> เออ
ยังเวทบ่มีหยัง อ่าเรื่องที่จอดรถจอดล่าเพียงพอครับเพอเขาใส่ถุงปอเทืองที่เคยจัดงาน
อืม
เป็นสถานที่จอดรถ
อืม
เข้าได้ทั้งฝั่งของชลประทานกรมประมงฝั่งหน้าฝายครับแล้วก็ทางบ้านหนองจิกเพิ่นก็
ค่ะ
ยิ่งเข้ามาฟังทาง หน้าสันเขื่อนพูนมันสันเขื่อนมันมันเป็นวงกลมรอบเข้าทางใดก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลอยกระทงค่ะ เอาบัดนี้ก็สิกลับเข้าไปภาษา อ่า ภาคกลางเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สำหรับ อ่า ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ รายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ท่านชูชาติราชจันทร์ค่ะ ขอบคุณท่านผอ.สวท.พร้อมทีมงาน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านด้วยนะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ดิฉันสุจิตรา ค้าเจริญค่ะ ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม ผู้ดำเนินรายการ พร้อมกับท่านวัฒนธรรมนะคะ จากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ